Spiritual มีอีกคำหนึ่งที่เราพูดกันอยู่เสมอก็คือตัวตนที่แท้จริง True Self True Self ตรงนี้เราไม่ได้พูดถึงแค่อัตลักษณ์เนาะเราไม่ได้หมายถึงว่าเออจากใครบางคนที่แบบพูดจากก้าวร้าวเนาะแล้วก็เลยไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากใครเนาะเราก็เลย
อืม
ก้าวข้ามตัวตน เราก็เลยไปเรียนจิตวิทยามาโอ้มีการสื่อสารด้วยถ้อยคำที่เป็นมัทุรสวาจา ให้เห็นอกเห็นใจคนอื่นให้มีศิลปะวิธีในการพูด นั่นคือจิตวิทยาที่เรานำมาใช้เนาะบางทีมันก็ช่วยเราเยอะเลยนะที่เราจะก้าวข้ามสถานการณ์บางอย่างเช่นการไม่ได้รับความร่วมมือการต่อต้านจากผู้คนเมื่อเรามีจิตวิทยาในการสื่อสารเมื่อเราพูดด้วยวาจาที่อ่อนหวานเมื่อเราแสดงท่าเนาะ ของความนอบน้อมถ่อมตนบางทีเราก็ได้รับความร่วมมือแล้วก็แม้กระทั่งเราสามารถผ่านความยากลำบากนั้นได้ด้วย ความหมายทางจิตวิญญาณไม่ได้อยู่แค่ว่าเราเลือกวิธีการใดมาเพื่อจะก้าวข้ามปัญหาหรือจัดการกับสถานการณ์หรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นเบื้องหน้า แต่การก้าวข้ามตัวเองในมิติทางจิตวิญญาณหมายถึงเราจะต้องข้ามไปให้พ้นจริงๆเลย กับรูปแบบที่จอมปลอมด้วย
อือฮึ
หมายถึงว่าบางทีเราเราเราย้ายจาก ภาพลักษณ์หนึ่งอะเนาะเช่นเมื่อกี้เราแบบโอ้ยปากร้ายแบบว่า ใจก็ร้ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะใครก็เลยไม่ค่อยร่วมมือกับเราแล้วพอเราก็บอกเออแล้วชักข้ามตัวเองและ <laughs> เดี๋ยวฉันจะปากดีฉันจะปากหวาน <laughs> ฉันจะอ่อนโยนอันนี้มันแค่ย้ายบุคลิกภาพเนาะ
อือฮึ อือฮึ
บุคลิกภาพปั้นแต่งกันได้เนาะแต่ว่าถ้าเราจะพูดถึงการข้ามตัวตนในความหมายที่ลึกลงไปกว่านั้น
อืม
เราต้องข้าม character ข้างในเนาะ บุคลิกภาพเป็นบางอย่างที่เราแสดงออกที่ปรากฏเนาะมันจะกลายเป็นแบบระบุตัวเราให้คนอื่นรู้จักแบบนั้นแบบนี้ด้วยเหมือนกันเนาะแต่ว่าในความหมายทางจิตวิญญาณตัวตนหรือ true self ในความหมายเนี้ย มันหมายถึงอัตลักษณ์ที่จริงแท้ภายใน เราใช้คำว่า
อืม
original มันหมายถึงสภาวะดั้งเดิมก่อนเราจะบิดเบี้ยวก่อนเราจะไประบุตัวเองเข้ากับอะไรบางสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเราจริง